สวัสดีลูกๆชั้นป .2 ทุกคนนะคะ ในคลิปนี้นะคะ คุณนุ่นจะพาเด็กๆนะคะ ทบทวนการบวกโดยวิธีลัดนะคะ เมื่อทบทวนเสร็จนะคะ คุณนุ่นก็จะพาเด็กๆนะคะทำในแบบวัดนะคะ แล้วก็ประเมินผลการเรียนรู้นะคะ ซึ่งในเล่มเล็กๆตัวนั้นนะคะลูกก็จะให้ทำในหน้าที่ 8 นะคะเด็กๆไปดูกันเลยนะคะ ในการทบทวนการบวกโดยวิธีลัดนะคะ ซึ่งคุณนุ่นก็ได้สอนไปแล้วว่า มีทั้งไม่มีตัวทดนะคะ แล้วก็ที่มีตัวทดนั่นเอง การบวกก็จะมีอยู่ 2 วิธีนะคะ ถ้าเป็นวิธีลัดเนี่ยจะมีทั้งไม่มีตัวทดและก็มีตัวทดนะคะเด็กๆไปดูกันเลยนะคะ ในตัวอย่างของการบวกโดยที่ไม่มีตัวทดนะคะ อย่างเช่น 345 นะคะ บวกกับ 123 นะคะเด็กๆจัดการบวกจากข้างหลังไปข้างหน้าเลยนะคะ5บวก3นะคะ ก็จะได้ 8 นะคะ4บวก2ก็จะได้ 6 3บวก1ได้ 4 นะคะคำตอบที่ได้เราจะได้ 468 นะคะจากนั้นนะคะต่อไปจะเป็นการบวกที่มีตัวทดนะคะเด็กๆไปดูค่ะ9บวก4นะคะได้เท่ากับ 13 นะคะ เราก็จะเขียน 3 ทดกับใส่ตัวทด 1 ลงไปนะคะ ในหลักต่อไปเลยนะคะ4บวก8นะคะจะได้ 12 บวกตัวทด 1 จะเป็น 13 ใส่ 3 ทด 1 นะคะจากนั้นเอา 6 ไปบวกกับ 2 ค่ะได้ 8 บวกตัวทด 1 ก็จะเป็น 9 นะคะคำตอบที่ได้ก็คือ 933 นะคะต่อไปนะคะให้เด็กๆนะลูกเปิดแบบวัดและบันทึกผลการเรียนรู้นะคะ ไปที่หน้าที่ 8 เลยนะคะ เด็กๆก็จะเห็นกับรูปที่เป็นชิงช้าสวรรค์ตรงนี้นะคะ ซึ่งเขาบอกว่านำตัวเลขในกระเช้าชิงช้าสวรรค์นะคะ ที่มีจำนวนดาวเท่ากันนะคะ มาเติมในช่องว่างนะคะ แล้วหาผลบวกในแต่ละข้อลูกตัวนี้ครูนุ่นจะทำข้อ 1 ให้เด็กๆดูนะคะ ซึ่งครูนุ่นจะเลือกตัวที่มันมีดาวเท่ากัน ก็คือเอาดาวที่น้อยที่สุดก็คือดาว 1 ดวงนะคะเด็กๆไปดูค่ะว่าดาวตัวเลขที่มีดาว 1 ดวงนะคะ มีเลขอะไรบ้างนะคะก็คือเลข 363 กับ 191 ครูนุ่นจะเอาตัวมากนะคะตั้งก่อนซึ่งเราก็จะได้แบบนี้ค่ะ363 บวกกับ 119 นะคะ เอามาตัวเลขมาเขียนลงในช่องว่างนะคะ จากนั้นเด็กๆก็ไปทดบวกเลยนะคะ ซึ่งคุณนุ่นก็จะทดบวกแบบนี้ค่ะ 363 นะคะ บวกกับ 119 นะคะ จัดการบวกกันเลยค่ะ3บวก9ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ12 นะคะ ใส่ 2 ทด 1 นะคะ6บวก1นะคะ ได้เท่ากับ7บวก1นะคะ เท่ากับ8 3บวก1เขาก็จะได้ 4 นะคะคำตอบที่ได้ก็คือ 482 เราก็เอาไปเขียนในช่องว่างเลยนะคะ ก็จะได้คำตอบคือ 482 นะคะ นั่นเอง ซึ่งภาระงานในวันที่ 23 นะคะ ในวันนี้ก็คือให้เด็กๆทำในแบบวัดและบันทึกผลการเรียนรู้นะคะ ไปหน้าที่ 8 นะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะก็จบลงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ